สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้แม่เจี๊ยบกับพามาเบิ่งคุณแม่บงผักนะจ๊ะ คุณแม่บงผักกระจอนจ้ะพี่น้อง
อืม <laughs> บ่งพักไปดอก
ผักกระจอน หรือเพิ่นเอิ้นผักกระดอกบ่แม่บางบ้านเพิ่นเอิ้นผักกระดอดเนาะดอกเนาะ
อืม
พี่น้องบงไว้ก็เหี่ยว มันแดดแห้งเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
มื้อหน้ามาก็หาแนวปลูก แนวปลูก เอากล่องคือบ่แกงให้เนาะบัดนี้ นี่จ้ะ บงข้างคำจ้ะพี่น้องเขาบ่คำมันก็เหี่ยวเนาะ นี่จะบ่ฮู้ผูที่พ่อ
จักกินเจ้าเขา
มันบ่งใส่หล่องค่ะพี่น้อง
มันเป็น
ตากแดดส่งบ่ชื้นบ่ได้ปลูกเนาะ นี่หอมป้อมเด้อจ้ะ
นี่เจ้าว่าเรื่องโพสให้ใคร
มื้อเช้ายังค่อยปลูกพี่น้อง หอมป้อม หอมป้อมขึ้นแต่ผักซี่บ่ขึ้นพี่น้องโอ้ ห่างๆเนาะผักซี่ก็ได้ เบี้ยเบี้ยผักกาดซอยจ้าโอ้มันผักกาดซอยพะนะ เบี้ยผักกาดจ้อน เว้าก็บ่ถูกนะพี่น้องเนาะ อืมคุณแม่กำลังถอนเอา ไปบงใส่แปลงจ้าพี่น้อง นี่ผักอีตูเขียวอือปืออยู่นี่พี่น้องเนาะเอาไปปลูกใส่แน่ละแม่ผักอีตูกับอันโหระพานี่
กูก็เยอะ
มันที่พอดีแม่ขยายมันหมด
อืม คือ งามออกออกว่าของ
อืม
งามก็ออกว่าออก
แรงแรงพี่น้องบ้านแม่เจี๊ยบแรงคักแรงแน่
ฝนตกของขมือ
แม่นี่หลีพี่น้องฝนตกสองสามเม็ด อันพี่บงไว้งวดก้อนนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้โหระพาพี่น้องนี่โอ้ แม่ยังบ้านมีหม่องบงอยู่จ้ะ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ฝนแต่เหี่ยวก็ยังแห้งกว่าพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าดอกว่า <laughs> เดี๋ยวสิว่าพี่น้องว่าโอ้ยบ่ม่วนแท้น้อแม่เจี๊ยบก็สิว่าเปรียบเปยเนาะพี่น้องเนาะ เปรียบเปย แต่เบิ่งต่อจ้ะพี่น้อง คุณแม่ฟ้าวเร่งรีบจ้ะ แม่ไปตลาด เก็บผักแล้วบ่แม่
เอาก็ความตู้เนาะ
ได้ผักอีตูโหระพาเด้
ก็ต้องเอา ลงพักก็ แต่เว้นตกดินก็ไม่มืด
มืดแล้ว กล่องยังก็เป็นกระบอกแกง พอค่ำมากก็มืดก็มืดน้ำ กล่องก็ได้ พ่อแม่ ผักบุ้งแม่ตัดแล้วบ่
ก็จะ
เอออันใดบ่งามสอยออกเลยแม่บ่ต้องเก็บไว้ เอาต้องยอดอวบๆไว้
ก็เอาแล้ว
แม่แม่จัดจำๆใส่น้ำเลยบ่ต้องให้มันโป่งขึ้นมา เดี๋ยวมันสิขึ้นเข้ามาเองที่มันที่มันสมบูรณ์นะแม่ มัน แล้วมีเวลาก็สิมาปาดให้อีกอยู่ปาดที่ลูกปาดนะผ้าปาด เอาเอาไว้บ่หลายแม่แม่มันค่อยสิงาม ยอดใหญ่พร้อม ใส่ล่ะใส่ล่ะ เห็นแม่แอวแล้ว มาเด้อมาเด้อ ใส่ละแอวเอิ้นมานำแม่แอว
ขึ้นมาบ่
อืม
คนอยู่บ้านเนาะ
บ่บ่ย่านหยัง บ่ย่านหยัง ดื้อมึนพร้อม โอ้หอมแบงแม่ก็ออกดีต้นเนาะ หอมแบงพี่น้อง แรงหลายอันบางอันก็บ่เกิด หอมป้อมสองแปลงเกิดอยู่พี่น้อง จักต้นเดี๋ยวจักต้น เนี่ยนั่งยืนอยู่นี่ <laughs> ใกล้จะค่ำแล้วพี่น้องตะเว้นค่ำคักคัก <laughs> บ่ได้ย่านหยังเด้นี่เพิ่น
ดีผู้ใดล่ะ ดีผู้ใดล่ะ ตัวเขาก็ว่าว่า
ไปเกี่ยวเขาใกล้ได้อลูก
อืม ตัวเขาก็ เหลือ
เพื่อนพื้นที่ป่ะแม่
อันนี้แล้วก็ อ๋อผมว่า
ฮะ อืม พาพี่พาน้องมาชมสวนคือเก่าจ้ะมื้อนี้
มันบ่งามจักเทีย
บ่งามจักเที่ยวซั่นพี่น้องแม่ว่า <laughs> มันแล้งหลายเนาะพี่น้องเนาะปลูกหยังก็ปลูกยาก ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปนี่ละแม่
เขาพอมาตกให้
อืมนี่เสาร์กับปก
เหลือข้าง
ให้พ่อว่ามาขับรถได้ไหม
มามาถึงครับแบบนี้
เพราะว่าเขาเก็บของใส่หันแล้วล่ะ คุณพี่น้องโหระพา โหระพางามงามจ้ะ เราจะไปใส่รถ
เอาไปใส่ให้ก็ง่ายๆสิ
เก็บผักกาดบ่บัดนี้ เอาไปใส่รถเอาไปใส่รถ
ครับบอกว่า
เดี๋ยวพักไปใส่รถนะพี่น้อง โอ้ยห่อนห่อนห่อนอากาศห่อนห่อนจ้า ตะเวนตกดินละ ผักอีตู้ได้หรอบ่แม่ เอาอยู่ไสคือบ่เห็นซั่นน่ะ
ป้าเขาวิชื่อข้างตะวันตกข้างสิ
ทางไหน
ข้างขอไทย
ทางกอไผ่เออได้สิคนไปใส่รถ พี่น้อง ความจนบ่ได้อยู่ในมนต์ขยันคนขยัน แม่เพ่นขยันคัก เอฟ ซี ว่าโอ้แม่เพ่นก็ขยันแท้มันว่า ขยันบ่เคยเปลี่ยน ขายของตลาดตั้งแต่อันจำความได้จนฮอดซุมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย จนลูกใหญ่จนลูกเฒ่า เดี๋ยวไปพักไปใส่รถก่อนนะจ๊ะ โหระพาโหระพา ฮ้อนหลายอากาศฮ้อนฮ้อนจ้ะพี่น้องรักษาสุขภาพเด้อไปไสมาไสกะ กินน้ำหลายๆพี่น้องพกน้ำไปนำ อากาศฮ้อนคัก นี่คุณแม่เก็บผักโขมต่อพี่น้องผักโขมผักโขม เดี๋ยวแม่เจี๊ยบพาพี่น้องชม บรรยากาศสวนจังน้อยนะจ๊ะ แม่เจี๊ยบว่าจะไปแง่ไข่มดแดงห้างนั้นพี่น้อง
คือมือตัวนี้
มันสิมืดก่อน พี่น้องเขาเบิ้ง นิดน้อยนะจ๊ะ เพราะว่าแม่เจี๊ยบยังบ่ทันลงคลิปจักเทื่อ ให้พี่ให้น้องเขาเบิ้งจักหน่อย ญาติมันค่ำก่อนนะพี่น้องตะเว้นมัน ตะเว้นหมดแล้ว แม่เจี๊ยบฝากช่องนำเด้อจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะเด้อจ้ะพี่น้อง ให้ช่องแม่เจี๊ยบนำเด้อ จ้ะ เจี๊ยบสาวบ้านนา แม่เจี๊ยบขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่เขามารับชมติดตามเด้อจ้ะสวนผักน้อยๆของแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบ ให้กำลังใจจ้า บรรยากาศงามงามพี่น้องสวนผักก็งามแต่ผักบ่งาม ผักบ่ทันได้ขึ้นนะพี่น้องโอ้ย เดี๋ยวเด้อจักหน่อยนะพี่น้องใส่เวลา จ้ะพี่น้อง ขอฝากช่องนำเด้อแม่เจี๊ยบฝากไว้ซ้ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จังก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ ฝากไว้ซ้ำนี้จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง